สวัสดีครับและนี่ก็คือ Channel สอนวิธีหาเงินง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นหาเงินผ่านแอปมือถือง่ายๆ วิธีดูโฆษณายังไงให้ได้เงิน ทำแบบสอบถามออนไลน์ และงานอื่นๆอีกมากมาย และพบกับกิจกรรมแจกของรางวัลต่างๆอีกมากมายทางแฟนเพจอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับแล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มีเพจของ อินดี้ ชาแนล มาแนะนำนะครับเป็นเพจนะครับ หาเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะผ่านแอปมือถือนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะครับหลักๆก็จะเป็นเน้นทางของฟรีนะครับหรือว่าหาเงินง่ายๆนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นเพจของผมเองครับซึ่งทำ ไว้ แจกของรางวัลกับสมาชิกที่ติดตามนั่นเองครับหลักๆก็จะเป็นแจกมันนี่นะครับหรือว่า ของรางวัลต่างๆอีกมากมายนะครับก็เข้ามาดูครับพิมพ์ว่า อินดี้ ชาแนล นะฮะ ก็จะเจอ ให้ดูที่ยอดไลค์เป็นหลักนะครับก็อันนี้น่าจะเป็น ครับทำให้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะไม่ใช่นะฮะ <laughs> ก็ดูที่ยอดไลค์เป็นหลักครับก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับของแท้แน่นอนครับมามีแบบนี้ครับ สำคัญจะมีกิจกรรม IGO แบบนี้ครับหรือว่า Indie Give Out นะครับ แจกบัตรทรูนะครับเอาไปเลยนะครับฟรีๆนะฮะเพียงแค่ไลค์คอมเมนต์แชร์แค่นี้เองครับ3อย่าง ผมก็รับไปเลยนะฮะ ก็มี2ครั้งแล้วนะครับผมก็จะมีกิจกรรมแบบนี้มา ทุกอาทิตย์เลยนะครับจะพยายามทำให้ทุกอาทิตย์เลยนะครับ ก็ ดูวิธีการเล่นครับสำหรับ สัปดาห์นี้ก็ง่ายๆครับเป็น IGO 2ครับก็คือรางวัลที่1เนี่ยแจกทรูนะครับรางวัลที่2ก็เป็นบัตรดูหนังออนไลน์ฟรี1เดือนนะครับมูลค่า129บาทนะครับให้ฟรีไปเลยนะฮะเพียงแค่ครับ1ครับคอมเมนต์ว่า อินดี้ ชาแนล ใต้โพสต์เลยฮะนี่ครับแบบนี้ครับเพื่อนเขาก็มาคอมเมนต์กันแล้วนะฮะ นี่ครับเรื่อยๆครับ2ครับไปกดไลค์ เพจ อินดี้ ชาแนล ครับเลื่อนไปข้างบนครับกดไลค์ครับ นี่ครับแค่นี้เองฮะ3ครับผม กดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์นี้ครับโดยเป็นสาธารณะครับคืออะไรครับกดไลค์ก่อนครับแล้วก็มาแชร์ครับ ตรงนี้ ของใครจะเขียนว่าแชร์เพื่อนนะครับ ก็กดข้างล่างครับตรงนี้ครับ แชร์ตรงนี้ครับนี่ฮะ พิมพ์อะไรไปก็ได้ครับ แค่นี้ครับ ตรงนี้บางทีเป็นเพื่อนใช่ไหมครับเราสามารถเลือกเป็นสาธารณะตรงนี้ได้นะครับก็กดโพสต์ไปครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับผม ก็ย้ำนะครับต้องเป็นสาธารณะด้วยนะครับ ก็วิธีสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมแบบนี้นะครับ ว่าผมจะมาวันไหนนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้กดคำว่าถูกใจเนี่ยฮะแรกยังไม่กดใช่ไหมครับ ถูกใจครับ แล้วก็เรียกว่า โพสต์นี้ก่อนนะครับ เห็นกิจกรรมแบบของเราแบบนี้ครับ ขึ้นหน้าข่าวเสมอเลยนะครับ เมื่อมีกิจกรรมมาเมื่อไหร่จะขึ้นข้างหน้าเลยครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดครับ เพื่อนอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีก็ได้นะครับ จะได้รับบัตรทรูมันนี่แล้วก็ ของรางวัลต่างๆของเรานะครับ ส่วนมีคำถามเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ ผมก็จะพยายามนะครับ พยายามเข้ามาตอบให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่า วันนี้ก็อาจแทนผู้ดูแลนะฮะ <laughs> ก็ผมจะพยายามนะครับ มาตอบเพื่อนๆให้ไวที่สุดนะครับ ก็สำหรับถ้า กิจกรรมหรือว่าวิดีโอต่างๆ เนี่ยกับ สอนการทำงานนะครับ หาเงินหรือว่าใช้งานแอปต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปชมที่วิดีโอได้ครับ โดยการกดที่ ชมวิดีโอนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ว่าใครจะพิมพ์ว่า Indie Channel ข้างบนนะครับ จะเจอแบบนี้ครับก็กดเข้าไปครับ ของแท้นะครับให้ดูที่ของแท้ให้ดูที่ จำนวนผู้ Subscribe นะครับ ผม ก็จะเป็น ตรงนี้ครับก็น่าจะมีบ้างครับนี่ครับเป็นของเทียมนะก็กดของแท้เข้าไปครับ กดไปเลยฮะ ก็ฝาก Subscribe นะครับ ตรงนี้นะครับแล้ว1 Subscribe นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการแจกของรางวัลเพื่อนๆต่อไปนะครับ เราเพื่อนๆก็สามารถมาดูวิดีโอได้นะครับ ว่า มีวิดีโออะไรบ้างครับ สามารถดูนะครับใน playlist ผมก็ทำไว้แล้วนะครับ ก็เป็นหมวดหมู่ไว้ให้นะฮะ ก็จะพยายามหา วิธีช่องทางหาเงินง่ายๆ มาให้เพื่อนๆตลอดเวลานะครับ ผมก็ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับใครจะเข้าไป Facebook ก็กด Facebook ตรงนี้ได้ครับนี่ฮะ จะเชื่อมโยงกันนะครับ แถมครับ บางคนอาจจะตั้งค่าเป็นโค้ดสาธารณะไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอายุยังไม่ถึง18นะครับ ต้องเข้ามาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอายุให้ครบ8ปีบริบูรณ์กันครับผม ให้มันเกินนะครับง่ายๆก็เข้าไปที่ <coughs> ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาที่ หลักของเรานะครับ หน้าส่วนตัวของเราครับ แล้วก็เลือกไปที่ เกี่ยวกับครับ เกี่ยวกับนะครับกับเลื่อนลงมาครับจะเห็นตรงนี้ครับ วันเกิดของเรานะครับ อย่างพศเนี้ยมันเกิน18แล้วนะครับ ก็ผมให้ตั้งที่1994ขึ้นไปแล้วกันง่ายๆนะครับก็กด ตรงนี้นะครับ แก้ไข กดแก้ไข รอก่อนครับ ขอโทษทีครับ ตรงภาพรวมนี้เป็นภาพรวมไม่เฉยดูไม่ได้ครับ ให้เรามาที่ข้อมูลติดต่อและข้อมูลพื้นฐานตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาครับ ข้อมูลติดต่อครับ เลื่อนลงมาครับจะเจอแบบนี้นะครับเปลี่ยนพศอย่างเดียวครับ ก็เป็นนัก1994ลงมาครับ ได้หมดนะครับ ลองเอาคศไปลบ543ดูนะครับ ถ้าเกิน18ก็ใช้ได้ครับ แต่ให้ตั้งว่า1994ลงมาได้แน่นอนครับ1993ก็ได้ครับ แบบนี้ได้หมดครับ ก็จะอายุ23นะครับ ก็1990จะได้ยัน1998นะครับ1998เนี่ยได้นะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็ตั้งได้ครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็กดติ๊กตรงนี้ครับ แล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ แค่นี้เองครับได้แล้วครับ ก็สามารถตั้งแชร์โพสต์เป็นสาธารณะได้แล้วนะครับ กดสามารถเปลี่ยนแชร์เป็นสาธารณะแบบนี้ได้นะครับ การเปลี่ยนเนี่ยก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ มีโหมดสาธารณะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์คลิป กดไลค์เพจ แล้วก็ฝาก Subscribe Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ